สวัสดีครับ ตอนบ่ายของนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาแนะนำท่องเที่ยวอย่าง ประตูมหาสมุทรบ้านบ่อคานะครับสถานที่แห่งนี้ก็จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของบ้านบ่อคาตำบลด่านสวีอำเภอสวี จังหวัดชุมพรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาแนะนำพื้นที่ในรอบนี้เลยละกัน เริ่มต้นตั้งแต่ป้ายยินดีต้อนรับถนนคนเดินบ้านบ่อคานะครับ เดี๋ยวหันหลังไป ตรงพื้นที่เส้นทางถนนนะครับ ผมขับรถยนต์ผ่านชุมชนบ้านบ่อคามาประมาณ 700 เมตรนะฮะสองข้างทางก็จะหนาแน่นด้วยชุมชนของบ้านบ่อคา จุดนี้ก็จะเป็นริมทะเลครับ เดี๋ยวผมก็จะ พาเดินเข้าไปด้านในนะฮะ ตรงด้านล่างก็จะเป็นทานน้ำไหลนะครับ เมื่อสักครู่ก็ขับรถยนต์ ผ่านชุมชนบ้านบ่อคามาก็ถนนก็จะแคบหน่อยฮะเพราะว่าสองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยบ้านเรือนครับ ตอนนี้ผมเดินเข้ามาด้านในแล้วนะฮะ เดี๋ยวมองไปทางโซนทะเลครับ ทางเบื้องหน้าผมตรงนี้ก็จะเป็นสะพานยื่นไปในท้องทะเลนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นพื้นที่จอดรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ของนักท่องเที่ยวนะฮะ บรรยากาศดีครับ นะทางด้านนี้ก็จะมีโต๊ะที่นั่งด้วย สำหรับนักท่องเที่ยวและก็ลูกค้าครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินถ่ายภาพนะครับ ที่นี่บ้านบ่อคา ฉากหลังก็จะเป็นท้องทะเลอ่าวไทยนะครับ ร้านค้าของคนในพื้นที่นะฮะ ตั้งโต๊ะเก้าอี้ รองรับนักท่องเที่ยวนะฮะที่มากินลมชมวิวริมทะเลณจุดนี้ เดี๋ยวผมพาชมวิวทะเลไปก่อนละกันนะฮะณจุดนี้ก็จะเป็นหินขนาดใหญ่นะครับที่ตั้งตระหง่าน ตรงจุดนี้ครับ คลื่นน้ำทะเลซัดสาด บนชายหาด พื้นที่หน้าชายหาดก็จะแคบหน่อยนะฮะณจุดนี้นะครับก็จะเป็นร้านค้าหลักนะครับที่ขายอาหารและเครื่องดื่มนะครับ นักท่องเที่ยวก็มานั่งตามโต๊ะเก้าอี้นะฮะ บรรยากาศดีครับ ตอนนี้เวลา2 โมงกว่าครับ เดี๋ยวผมพาชมประตูมหาสมุทรนะฮะในภาพระยะห่างณจุดนี้ก่อน ชมความสวยงามนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะพาเดินลอดตรงกลางนะฮะ ประตูมหาสมุทรบ้านบ่อคา เดินตามชายหาดตรงนี้ไป ก็จะมีหินก้อนเล็ก กลางใหญ่นะฮะผสมกันบนทราย กราบไหว้ศาลพระภูมิณสถานที่แห่งนี้ครับ พ่อตาบ่วงแล้วนะครับ ผมอ่านตามป้ายนะครับกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ กลับมามองตรงประตูมหาสมุทรนะครับ ให้ชมภาพค้างณจุดนี้นะฮะ แล้วเดินไปต่อเลยละกัน จุดนี้ก็จะเห็นมีข้อความนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะพาเลื่อนชมนะครับ ประตูมหาสมุทรนะฮะจากทางขวามือ ไปทางซ้ายมือนะฮะ พาชมอย่างละเอียด ชมก้อนหินตรงเบื้องล่างครับ เดี๋ยวผมก็จะทะลุประตูณจุดนี้ออกไปแล้วนะครับ เดินทะลุออกไปเลยละกันนะฮะ มาชมพื้นที่ที่ผมเดินทะลุประตูมหาสมุทรออกมานะฮะ ก็จะเป็นภูเขานะฮะ อุดมด้วยต้นไม้สีเขียวเลื่อนลงมาตรงจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นโขดหินก้อนหินนะฮะเต็มพื้นที่ มองออกไปในระยะไกลผ่านท้องทะเลนะครับ ก็จะเห็นเกาะต่างๆนะครับ ที่อยู่กลางทะเล ชมก้อนหินขนาดใหญ่โขดหินณจุดนี้นะฮะคลื่นน้ำทะเลซัดสาดมา เดี๋ยวเลื่อนไปทาง ซ้ายมือต่อนะฮะ แล้วก็ ผมก็พาชม ประตูมหาสมุทรณมุมนี้นะฮะเดี๋ยวเดินออกมาในภาพระยะห่างก่อนละกัน แล้วก็ เลื่อนไปชมประตูมหาสมุทร ในภาพระยะห่างณจุดนี้นะฮะ ก็จะได้ชมภาพเต็มๆนะครับ อีกฟากหนึ่งของประตูมหาสมุทรนะครับ ชมคลื่นน้ำท้องทะเลนะฮะ ที่ไหลมาซัดสาด หาดทรายที่เต็มไปด้วยโขดหินก้อนหินณจุดนี้ มองไปภาพระยะไกลนะครับ ก็จะเห็นสะพานที่ยื่นไปในท้องทะเล กลางท้องทะเลผมก็จะเห็นมีเรือ ล่องลอยอยู่นะฮะ ตอนนี้ผมซูมเข้าไปให้เห็นเรือที่ลอยอยู่กลางทะเล แล้วกลับมายังจุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ให้เห็นภาพเต็มๆของประตูมหาสมุทรอีกฝั่งหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่ผมจะมากล่าวข้อมูลเกี่ยวกับประตูมหาสมุทรบ้านบ่อคานะครับ ประตูมหาสมุทรแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นประติมากรรมซุ้มประตูหินตามธรรมชาติ หรือว่าซุ้มประตูริมทะเลครับ เหมือนดั่งประตูทะลุมิติ ที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมชายหาดในพื้นที่ชุมชนของชาวประมงเก่าแก่ ที่ประกอบอาชีพประมงมากว่า 100 ปี ชมความสวยงามของซุ้มประตูหินโค้ง มีช่องตรงกลาง พันด้วยต้นไม้และรากไม้ ชมต้นไม้และก็รากไม้นะครับ ดูสวยงามแปลกตา และมองออกไปเห็นเกาะต่างๆกลางทะเลครับ กำลังจะพาชมเกาะต่างๆกลางทะเลนะครับ เลื่อนจากทางซ้ายไปทางขวาครับ เดี๋ยวมากล่าวข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ ชุมชนบ้านบ่อคาหน่อยนะครับ ชุมชนบ้านบ่อคาของชาวประมง จะมีตลาดเก่าที่เปี่ยมไปด้วยมนต์เสน่ห์แบบวิถีชุมชน จะเป็นบ้านไม้เคี้ยมโบราณครับ ซึ่งตั้งเรียงรายตอกซอยต่างๆ ในชุมชนทั้งสองข้างทาง ก็คือตรงเส้นทางที่ผมขับรถยนต์ผ่านมานะครับ เมื่อกี้ระยะทางประมาณ 700 เมตร บ้านเรือนชุมชนส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านไม้เกือบทั้งหมดฮะ แต่วันเวลาผ่านไปก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ มีบ้านปูนมาเพิ่มเติมด้วย แล้วมากล่าวเกี่ยวกับไม้เคี้ยมนะครับ ไม้เคี้ยมเป็นไม้ที่มีคุณค่าในทางเศรษฐกิจของภาคใต้ครับ ตรงพื้นที่ริมหาดแห่งนี้นะครับ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านำสินค้ามาจำหน่ายทั้งของกินของฝากประจำชุมชนนะครับ แล้วมีสะพานปูนทอดยาวยื่นสู่ท้องทะเล จุดนี้นะฮะมองไประยะไกลก็จะเป็นสะพานปูนทอดยาวยื่นสู่ท้องทะเล เสมือนเป็นเส้นเลือดหลักในการประกอบอาชีพประมงของคนในชุมชนครับ แล้ว มาพูดถึงพ่อค้าแม่ค้านำสินค้ามาจำหน่ายทั้งของกินและของฝากประจำชุมชนนะครับ ก็คือร้านค้าที่อยู่ข้างทางที่ผมเดินผ่านมาเมื่อกี้นะฮะ ก็ตามป้ายก็จะเห็นว่าเป็นถนนคนเดิน สำหรับวันนี้ผมขอพาแนะนำท่องเที่ยวอย่างประตูมหาสมุทรบ้านบ่อคา ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของบ้านบ่อคาตำบลด่านสวีอำเภอสวี จังหวัดชุมพรเพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาติดตามรับชมผลงานของผมได้นะครับ ที่ช่อง YouTube โอม เข้ามากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย แล้วหลังจากนั้นทุกท่านก็จะได้รู้ว่าครั้งต่อไปผมจะพาไปแนะนำท่องเที่ยวที่ไหนต่อนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ